And say, okay, this one, small clips,
หมอ อ๋อคลิปสมอ
small clips. Clips.
คลิปมันเล็กไป
Helena,
อ๋อตัวคลิปมันเล็กเกินไป
brauche ich dich kurz. Das sind small clips. Das ist halt jetzt halt für das, dass jetzt das alles weggebrochen ist, das halt das jetzt muss man halt beobachten, wie sich das die nächsten Wochen verhält, dass man da halt so jetzt dran bleibt, dass das nicht nochmal runtergeht, dass es halt rauswachsen muss jetzt.
รถกับขาหน้า
Für dieses, dass das jetzt so abgebrochen ist oder broken ist, muss man das halt beobachten, dass das wieder gut also rauswächst. Das ist halt jetzt ein Problem.
Und was soll er danach gucken?
Wenn das Eisen locker wird, dass er lieber einen neuen Nagel wieder setzt.
Ah, ja, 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 ja. มันแต่เกิดนี้ระวังรูทนะคะ มาดูอีก2
ใช่ใช่
อาทิตย์แล้วก็เปลี่ยนตะปูเลยตะปูใหม่อะไรค่ะโอเคค่ะ
อ๋อ 2 อาทิตย์2 อาทิตย์
เนี่ย
เมื่อจะเปลี่ยนตะปูใหม่ก่อน ดูลองเช็คมาดูเช็คดูแล้วมาค่อยเปลี่ยนตะปู
อีก2 อาทิตย์เข้ามาเช็ค
ใช่ ว่าตัวเนี้ยมันจะหลุด
เพราะว่ามาตอนนี้มีปัญหาข้างนี้ครับ
พอเล็บตัวนี้ข้างนี้มีปัญหา
ครับ
คือให้อีก2 อาทิตย์ที่2 สัปดาห์เนี่ย
ต้องมาเช็ค
มาเช็คตะปู
ครับ
อืม
มันจะหลุดหรือเปล่าเพราะมันตรงนี้มัน
ครับ
ไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบ แต่ทุก อย่างโอเค คือ นี่
เมื่อกี้เขาบอกให้ย้ำตะปูอีกนะ
ย้ำคือตอนนี้นี่หักตะปูแล้วตัดเลย
อันนี้เก็บแล้ว
คือเก็บแล้วคือตัด
โอเคพอเก็บเสร็จแล้วก็จะดูเขาเดินใช่ไหม
ใช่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  ตอนนี้
คือเนี่ยอยากดูตอนเดินแล้วอ่ะ
อาจารย์กัน
ย้ำ
แต่ถ้าสไตล์พวกผมจะไม่ทำอย่างนี้ครับ
แล้วพับ
สไตล์พวกผมจะทำอย่างนี้
แต่ครูเขาจะไม่ให้
ใช่ไหม
ทำไม ฮะ
สไตล์พวกผมจะทำอย่างนี้ครับ
เพื่อ
มันจะได้แน่นกว่าครับเพราะอาจารย์จะใช้ค้อนกับครีมแค่นั้นครับ
อ๋อแน่น ของเขามืออาชีพนะเขาคือขนาดเขาอย่างนั้นน่ะ
ใช่
ครีมครับเนี่ย
เพราะบางทีเราใช้แค่พับเลย เราตัดแล้วเราพับใช่ไหม
เพราะว่าเราเอาครีมเนี่ยครีมข้าง
อ๋อเรา
มันนี่
ล่างก็อยู่หัวตะปูอยู่แล้วครับข้างบนก็อยู่ปลายตะปูอยู่แล้วครับ
คือตัวนี้เอาเรามาย้ำให้มันแน่นเลย
ครับ
คือเราต้องพับอะสไตล์เราคือพับอะ
ครับ เนี่ยพวกผมจะตะไบปุ๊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 บแต่อาจารย์ก็ห้ามตะไบเพราะบอกว่า
เสร็จแล้วก็เก็บ
ตะไบมันจะไปลบปลายตะปูทำให้หลุดง่าย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่
สูตรเดียวกับ ฟิลิปปินส์
เนี่ยลูกนี้เราก็แต่งได้
อ๋อฟิลิปปินส์นู่น
ลูกมันเลยมาเราก็แต่งได้ครับ
คือเราก็แต่งเลย
ของเราเสร็จปุ๊บต้องบิดด้วยหน่อยนึงนะของเขาไม่ต้อง
เราตะไบทั้งกี่ทั้งไอ้เกือกเลย
เออ
จะให้องศามันก็ได้ balance เข้าไป
ของเราเอาสวยมั้งวิธีสบายไงคือเอาสวย
ไหนดูหน่อยมาดูเข้า
เราต้องความเรียบร้อย
ด้านหนึ่ง
ก็อย่างว่าเจ้าของม้ามันก็
อาจจะไม่เอาละ
ชาลี พยายาม
ลอยนี่
สบายทั้งเกือกเลยทีเดียว แต่งแล้วที่แตกไง
ถ้าเป็นอาจารย์ก็จะเปิดอย่างนี้ครับ
แต่เราปล่อยไว้แล้วแต่เราบากไว้แล้ว นี่คืออะไรอุด
ยาพิเศษครับ
ยาวิเศษอ๋ออุด
ทาแล้วแบบจะเรียบหมดเลยครับ
เรียบหมดเลยไหม
เก็บสวยขึ้นมาทันทีเลย
อ๋อเหมือนโป๊อะโป๊เหมือนโป๊อะ
รอดูเลยนะครับ
นะมันคืออะไรพี่
มันคืออะไร ดินน้ำมันนี่แหละ
อันนี้คือการโม้
อ๋อนี่อันเนี้ยตัวนี้ตัว
พอใส่ยาตัวนี้แล้วปุ๊บเก็บจะหายแตกกันดูเลยครับ
อ๋อ
ไอตัวนี้แพงไหมยาตัวเนี้ย
โอ้ยแพงครับหาซื้อยากมากสีนี้นะครับ
หาซื้อยาก
ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไป
โอ้ทีนี้ เอาที่บ้านลูกผมนี่เล่นเต็มเลย ลูกผมเต็มเลย
มีสีนี้ไหมครับ
โบเยอะเลยครับ
มีสีนี้นะครับจริงๆนะพรุ่งนี้พี่มาไม่ซื้อมาด้วยนะ
เพราะมัน
ขอบคุณครับ
เอาไว้เฟี้ยงกับพื้นไง มือมันยาวได้เปรียบ
สนุกสนานกันเลยทำไปหาไปนี่พี่นี่
เฮฮาไปเนี่ยมันสนุกมันไม่เครียดไง
อ๋อนี่คือดินน้ำมันเหรอ
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมันอุดเฉยๆครับ ปุ๊บพออุดเสร็จปุ๊บหายแตกทันทีเลยครับเป็นยาวิเศษเลยครับ
หายเลยครับ แต่งเลยโป๊สีมันโป๊สีเลย
ครับ
อ๋อนี่งามเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็เก็บตะปูแล้วทีนี้เก็บตะปูอย่างเดียวละต้องมีเดินไหมเดินดู
มีครับ
เรารอ
เนี่ยแดนดูช่างหน่อยฮะ
รุ่นแรกๆรุ่นหลังก็พังไปหมดแล้ว
รุ่นแรกนี่รุ่นแรกรุ่นบุกเบิก ครับหลังจากที่ใส่เกือกเสร็จแล้วครับชาลีในแบบของเราครับ เป็นไงดูการเดินครับ ดีกว่าเก่าเยอะเลย เป็นไงครับคนเลี้ยงครับดูการเดินเป็นไงครับ ดีกว่าเก่าเยอะไหมครับ หล่อขึ้นมาเลย ปกติก็หล่ออยู่แล้ว
ลงไปม้วนเดียวนะ
ม้วนเดียวเลยม้วนเดียว ไอ้100 เมตรสุดท้ายพยายามแก้ให้ได้นะ ม้าตัวนี้มันเป็นม้าที่เก่งตัวหนึ่งเหมือนกัน นี่รุ่นแรกของคอกเลย ใช่ เดินดูเดินครับ วางขาชัก ดีกว่าเก่าเยอะเลย แล้วเขาต้องดูการซ้อมอีกที เช้าต้องดูซ้อมว่าเป็นยังไง นะครับก็ดูเดินดีเลยนะ เปลี่ยนกันเลยเปลี่ยนรูปเลย แต่มาตัวนี้มันมีลักษณะเดินอย่างนี้อยู่แล้วเอาออกอยู่แล้ว
ไอตอนนั้นมันจะเดินแบบขยงขยงอะนะ
ใช่เขาจะ
ต้องถามคนเลี้ยง
มาตัวนี้มันเอาตั้งแต่เล็กอยู่แล้วแต่คือ
เป็นไงบ้างพี่
ปรับแต่งแล้วดู
ก่อนทำกับหลังทำ
ก่อนหลังทำให้ดีดีกว่าเยอะ
หลังทำไปดูเดินดีกว่าเก่าเยอะเลย
ไอตอนแรกนี่ข้อบกพร่องที่เราเห็นก่อนทำเขาเดินเป็นยังไง
มันจะเดินแบบ
แยงๆอะไรสักอย่างนะเหมือนเจ็บๆแยงๆนะ
เดินไม่เต็มเท้าอ่ะ
เดินไม่เต็มเหมือนคนเรารองเท้าใส่รองเท้าไม่พอดีนะใช่ แล้วทีนี้จะดูที่อีกทีคือซ้อมเช้าพรุ่งนี้แหละ
2 อาทิตย์
ว่าเป็นยังไงวางเท้ายังไงวางตีน ทางเขาเป็นไง2 อาทิตย์อะคือภายใน2 อาทิตย์คือไอ้ข้างหลังนี่คือ2 อาทิตย์ที่เขาต้องมาตรวจดูตะปู ที่เขาบอก เพราะกีเพราะมีปัญหากีเขาแหว่งไปคนที่เขาเตะใช่ไหมส่วนมาก
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำแล้วตะกุยโดนคอปูนมันสึก
เจ็บ ขี่รถไปธุระแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา
เอาละครับ
มาแล้วพี่
ครับสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ครับสำหรับงานเกือก
เยี่ยมเยี่ยม
ครับคุณออสครับแล้วมาครับคุณออสนี่วัฒนสิงห์
ครับผม
วันนี้เขามาด้วยเลย
โอ้ เขาจะไป
เขา
วิเคราะห์ที่สูงที่ต่ำ
วิเคราะห์ เพราะเขาเป็นตอนนี้เขาเป็นทั้งจ็อกกี้ด้วยเขาเป็นเทรนเนอร์ด้วยแล้ว
นี่ตอนนี้ก็จะไปวิเคราะห์ที่สูงที่ต่ำ
อ๋อที่สูงที่ต่ำ
ชีวิตมันถูกบงการมาให้สู้
สูงต้องต่ำ
ใช่ แล้ว
ต้องมีการคำนวณเลขอะไรสักอย่างนะ
หลีกไม่ได้อันนั้น อันนี้ที่เห็นนี่
อ๋อที่เราที่เลิกขี่ม้าไปนี่เพราะอะไร
อ
สาเหตุ
ย่าถามสิครับเดี๋ยวจะมันไม่จบ
เดี๋ยวมันจะยาวเนาะเดี๋ยวเรามีโอกาสเราคงได้ไปกับออสไปถามออสได้สอบถามว่าเราต้องทำสกู๊ปเขา
จะไปไหนเนี่ยจะไปไหน
เราไปดูม้าเข้าข้อกันถึงส่งถึงม้าถึง
ไปดู
ดู
คอก
ครับ
ส่งม้าถึงคอก
มันมืดไม่ได้เอาไฟมา
ที่เห็นนี่ อาชีพรองครับอาชีพหลักคือที่ต่ำที่สูง
อาชีพรอง ที่ต่ำที่สูงแต่เราส่งมาชอบต่ำๆเนาะ
วิเคราะห์ผู้วิเคราะห์
วิเคราะห์
นักวิเคราะห์
อ๋อเราลงจะส่งม้าถึงคอกเลยเนาะ
คิดว่าที่สูงต่ำ ส่งเขา
ส่งเขาถึงคอกเลย มา บางทีให้ชมพ่ออีกทีสักที
มาที่รอบสองแล้วเนี่ย
รอบสองแล้ว ชมอีกสักที
แต่เรามา3 รอบแล้ว
ใช่
ไหนตัวไหน
เรามาเยอะแล้ว
นี่
เขาถึงคอกแล้วเขาได้พักผ่อนแล้ว
เป็นไงโชคดีโชคดี
พรุ่งนี้เช้าก็ซ้อม พรุ่งนี้เช้าซ้อมปกติ ซ้อมวงเล็กกับคุณต้องซ้อมวงเล็กก่อน พอมาพัก2 อาทิตย์
ครับ
เอาละครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชาลี
ขอบคุณด้วยชาลีเพื่อนผมเพื่อน
ชาลีชาลี
เพราะชาลีเพื่อนรักแล้วเจอกันนะครับ
ชาลีเพื่อนรัก นี่ เป็นไงชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งครับชั้นหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนอยู่ชั้นหนึ่งเลยเหรอ
โอ้เคยวิ่ง1:11 1:11ถ้าต่อเกินมาทำไมนี่น่าจะดีกว่านั้นนะครับ ผมว่านะ ว่าไงจ้าหนู นี่ดูครับ
จัดว่าอยู่ในน้ำเลี้ยง สุดยอด
สุดยอด
เขาไม่หวง
เขาไม่หวงเขาดูตามสบายสบาย
ไปวิเคราะห์ได้เอาดูที่มีอะไรบ้าง
นี่ของเขาสุดยอด
ที่มันต่างจากของพี่อ่ะ
ของผมมีแต่ข้าวเปลือกครับ
ยากครับ
เขามีฝีคือเขาบอกเขามีฝีนี้โภชนาการของม้า
เขาจะถูกเพราะเขามีหลักมันก็มาคล้ายๆกับม้ากระโดดอ่ะ หลักเขามากับม้ากระโดดเหมือนกัน
เขาเลี้ยงด้วยความรัก
ใช่ พอ
ตรงโน้นมันอะไรฝั่ง
อะไร
ฝั่งตรงข้ามนั่นอะไร
มันเหมือนคอกม้า
โรงเก็บของโรงม้าน้อย
ลงม้าแหละแต่ว่าเขาคงใช้เก็บของแล้วล่ะ ไอ้ที่นี่มันบ้านพักเนาะเป็น ที่พัก
แล้วพวกคุณจะนอนกับผมหรือเปล่าครับ
คงจะไม่
โอ้ไม่กลับพร้อมกันนะ
รสนิยมผู้หญิง
มันคนเรารสชาติมันไม่เหมือนกันมันต้อง คนชอบสูงต่ำดำขาวไม่เหมือน
อยู่นี่เดี๋ยวหมดตัว
ตัว
นี่ก็ขึ้นทางนี้
เอาขึ้นทางนี้ เอาขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้น
น้องชวนนอนเนี่ย
แล้วคุณออสนอนตรงไหนอะครับเรือลำไหนครับเราลงมาเรือลำนู้นนะครับ นาทีรถจอดได้ไหมครับ
ไอเมียก็งงเอ๊ะทำไมต้องไปนอนในเรือบนบกไม่มีนอนครับที่ไหนได้เรือจอดอยู่บนบก
นอน อ๋อเมียกลัวโคงเคงแล้วนอน เนาะ เป็นไงกันสวัสดี สบายกันสบายไม่มีงานหมดงานแล้วนี่รอเช้าอย่างเดียวเลย
นั่นข้ออะไรไม่รู้ผมก็
อันนั้นคืออะไร อ๋อคงม้ากระโดดม้ากระโดดม้ากระโดด อะไร อ๋อมีแต่ไม้เนาะ
ให้ดูนี่ไง
แผ่นใหญ่ไหมแผ่นใหญ่ไหมไม้
นี่ไม่สนนี่
ไม่รู้ผมไม่รู้
นั่งกินเบียร์แม่งได้ที่เลยนะ
โอ้บรรยากาศ
เป็นไงบรรยากาศ
คุณออสตกปลาไหมครับ
บรรยากาศน่าเสียสักป๋องสองป๋อง
งั้นว่าแล้วก็เข้าตรงนู้นเลยดีกว่าครับ
ไปเห็นเนี่ย
ตะเลิดครับ
เหลือต้องมีช่องว่างแล้วรอดู
No problem. One problem. What's problem? No. One problem hätte man.
กลับสว่าง
ใส่
ม้าเป็นยังไงก็ ม้าพวกเขาอย่าง
ได้นะยังไงก็ ไอ้รู3รู4บังคับอยู่แล้วอ่ะ แต่ไอ้รู1นั่นแหละสำคัญ ไอ้รู1สำคัญ ไอ้ส่วนมากที่เจอคือที่ม้าเจ็บคือเจ็บรู1อ่ะ คือกับรูท้ายไอ้กลางๆก็ไม่โดนหรอกแต่รู1เวลาที่เราตอก มันจะไหลเสร็จแล้วปุ๊บตอกลำบาก ช้างมาจากบ้านเขาอากาศที่เย็นไปบ้านเราล่ะอาบน้ำวันละกี่รอบ เราใส่ตะปู2-3ตัวยังไม่แข่งกัน3ตัว6ตัวได้ ไม่ได้เป็นบ้าน ตัวต้อง7ตัวต้อง8เวลามันซ้อมเวลามันคุย บ้านเราหรือว่าเขา
Yeah. Okay. Sorry. อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไปแล้วไม่เป็นไรตังค์เพื่อนไม่เอาเดี๋ยวกินข้าวได้
จากแดงๆเย็นๆเลย
ผมได้ผมไม่หมด เอวี โอ้ยเล่นเอ
นี่ ตัดแต่ละโยนที่เต็งเชื่อละ
เอ้า มันก็ต้องสร้างกระแสเลยพี่
เบา
โอเค sorry.
Und das ist halt einfach ein bisschen, wie soll ich sagen, bei den Jungs Kleinigkeiten, back to the shoes.
ดีกว่ามากไม่ใส่สีตะปู
Und
It's very good นะจ๊ะ ตอนนี้ให้น่าเข้าใจด้วยในเล็บทำงานได้ เป็น expand ได้
so jetzt für ihn, der wo jetzt die unterschobene oder hochgeschobene Ballen hat, ist jetzt das Eisen vorbei. Besser, weil der jetzt rollt er schön an. Siehst du das, jetzt kann er schon in die Bewegung gleich fallen. Und vor der ganzen Thematik, du musst das Pferd da immer anschauen, wenn der da steht und sagt,
Ja.
jetzt kann ich besser abrollen, als wenn der so da steht.
Ja, ตอนนี้มองเห็นไอ้ทำอันนี้ได้ flex นี้ได้ ง่ายกว่า
Siehst du, und jetzt geht das ja schon hoch, so kann der besser entlasten. Das sind Kleinigkeiten, wo man immer im Hinterkopf haben muss und auf denen, wo man hinarbeiten muss. Das ist das Ziel.
Ja.
Und auf das Ziel muss ich hinarbeiten. Und das ist das Wichtigste. Das, was mein Chef immer gesagt hat, du musst auf das Pferd hingehen und du musst, wie du gestern gesagt hast, der Physiotherapie, Therapeut sieht das Pferd und den spricht an, das und das Problem. Ich gehe auf das Pferd hin und sage, ah, da muss man schauen, in die Richtung muss man mit diesem Pferd arbeiten. Dann heißt, dein Hengst, das Problem da und da, wir müssen schauen, dass wir es in die Richtung bringen. Und das ist die Arbeitsrichtung für jedes Pferd, wo man sich im Kopf zurechtlegen muss.
อพอลโล
โอ้ยรับ
อพอลโล อพอลโล
Okay, to the table.
The monster.